ตอนนี้ยังรู้สึกว่าทุกอย่างมันไปเร็วมากเลยอะ
เออเออ
ตั้งแต่ The Hunt ตั้งแต่มานี่ก็คือ
อืมอืมอืม
5 เดือนเองมั้งค่ะ
อืม
5 เดือน6 เดือนรู้สึกว่า
อืม
รอดูต่อไปแล้วกันว่าเป็นยังไง
เหมือนฝันนะ
อืม
5 เดือนกัน4 ปี
เออแล้วแบบ
4ปี
แล้วต่างกัน
กันสี่นะ
ไม่เร็ว
อย่างเงี้ย
4ปีเลยนะครับ
ประเด็นถ้าจะน่าเป็นห่วงก็คือระวังจะตั้งรับไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะไรเงี้ยอย่างน้อยหญิงก็ยังต้องใช้ชีวิตแบบปกติยังต้องไปเรียนหนังสืออยู่ยัง
ช่วยแพนกล้องมาหน่อยครับ 4 ปีครับ
เออเออ
ต้องอะไรเงี้ย ทีนี้พอเดี๋ยวทำงานแล้วเนี้ยเฮ้ยแบ่งเวลายังไงวะเรียนด้วยทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อยขึ้นจะไหวไหมเตรียมทั้งใจและร่างกายให้พร้อมอะไรเงี้ยอืม
เออเออ ใช่ใช่ที่แบบมาห่วงถ้าเป็นองค์หญิงมันเหมือนจะห่วงอย่างที่พี่ก็บอกคือเราจะห่วงช็อก
อะไรนะ
เขาเจอช็อค
เพราะว่าทุกใช่เพราะว่าเขาเรียกว่า popularity shock คือทุกอย่างมันจะแบบ
คือแบบเร็วไม่ทันตั้งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็
โหมอ่ะเออ
ปรับตัวไม่ได้ปรับตัวไม่ทัน
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วจะงงมากเพราะมันมานี่เขาเตรียมเขาใช้เวลา standby มา4 ปีแล้วว่า
กันนี่มาก่อนผมเองมั้ง
เขามีประสบการณ์กันแล้วเนาะ
ใช่มากับพี่
ใช่
ใช่
เตก
ไม่
นะ
แต่ว่า
กันตั้งแต่มห้า
เออแต่ว่าก็ดีแล้วน้องการ
มห้านี่เหรอข้าวหมูเฮ้ยมห้าคือเซ็นสัญญานะแต่เข้ามาจริงตอนมสี่
เออ เอาเธออาจจะแบบโอ้ทำไมรอนานจังอะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเขาแบบ
กลั่นแกล้ง
เขากลั่นแกล้งหรือเขารักคนอื่นมากกว่าหรืออะไรนะเธอ
ดูความเหมาะสมช่วงเวลา
ใช่ถูกไหมน้องกันถ้าน้องกันออกมาในช่วงที่มันมีคนที่เขาเหมือนน้องกันอยู่ในแผงเทปเยอะๆอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าน้องกันก็จะเป็นหนึ่งในห้าหนึ่งใน10
ก็คือปล่อยมาเปล่าประโยชน์
แผงเทพเป็นวัยพี่แปบมาก
ในตารางดาวน์โหลด
อันนี้จริงอันนี้จริง
อ่าถูกไหมคะถูกไหม
หนึ่งของพี่แปมสองสิ่งที่ผมเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้อง เอาแบบช้าอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเราทำงานการความพร้อมสำคัญ
ยังไม่พร้อมทุกอย่าง
ใช่ใช่
มากๆเมื่อเพราะว่าแล้วยิ่งเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยโอ้โห
หลายอย่างเนาะมันองค์ประกอบอื่นมันช่วยไม่ได้เล่ยอะมันต้องแบบ
ใช จริงจริง
ตัวเองล้วนๆเลยใช่ไหม
ถูก
คือต้องมองนะว่าแบบอย่างเงี้ย
เนี้ยเราทุกคนอะเหมือนกันอะ
โดยเฉพาะถ้า ไม่รู้กับค่ายอื่นเขาเป็นยังไงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานกับ GMMTV อย่างเงี้ยค่ายเพลงเราจะเห็นเลยว่าเขาดูแลเราเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนแบบเหมือนน้องเหมือนนุ่งอ่ะนึกออกปะเพราะฉะนั้นแบบเขาก็ไม่อยากให้แบบอ่ะลองปล่อยไปก่อนไม่ได้ฉันก็ทิ้งเธอเอากลับไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากทำอย่างนั้นนะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแบบ เขาก็เล็งผลเลิศอ่ะ เขาใช้คำว่าเล็งผลเลิศนะแต่ว่าเขาก็ต้อง
สายวิชาการเนาะ
บ่มเธอจนแบบ
ให้พร้อมจริง
พร้อมจริงออกมาเธอจะแบบจะได้ไม่ต้องมาเป็นที่เจ็ดเนอะปะ ไม่ให้ไปอยู่เป็นที่เจ็ดที่แปด
เป็นที่แปดๆให้เป็นที่แปด
<laughs> เราจะต้องอยู่ในระดับ top อะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งสอง
เออ ใช่อ่ะพี่ออฟแล้วครับพี่ออฟมีอะไรที่ห่วงกังวลบ้างไหม เอามันออกหน้ามาก่อนใคร
แล้ว
อยากเจอนะ
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายชีวิตดี
อืมอืม
เพราะว่า เหมือนก่อนหน้านี้ก็ได้ไปทำอย่างอื่นมาบ้างแล้ว
เออใช่ใช่
แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำที่เป็นจุดมุ่งหมายของเราตั้งแต่แรกก็คืออันนี้ใช่ไหมครับคือมาร้องเพลง คือเรายังไม่ได้ทำสักทีแล้วพอจนถึงตอนนี้ก็ เรียกว่า ใกล้ที่จะได้สตาร์ทแบบเรียกว่าสมบูรณ์แบบอย่างเป็นทางการแล้วก็รู้สึกว่าอยากเจออยากทำอยาก เอามาเหอะอะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ได้เข้ามาอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงท้าทายชีวิตดี
พี่อ๊อฟน่าจะแบบรู้อยู่แล้วว่าเขาว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่มาก็แบบน่าจะแบบ
พี่อ๊อฟน่าจะ
แล้ว
พี่อ๊อฟน่าจะ
เออ
ยองยองเลยนะยองเลย
ใช้คำว่ากล้านเลยเหรอ
พี่อ๊อฟน่าจะคุ้นเคยกับการทำงานกับคนในหลายๆกลุ่ม ใช่ไหมเขาน่าจะแบบคุ้นเคยกับการทำงานจริงอะไรอย่างนี้มาแล้ว
ยิ่งกองละครจะเห็นชัดนะเรื่องของการทำงานเรื่องกับเกี่ยวกับเวลา
เพราะพี่อ๊อฟจะไม่ค่อยบ่นเรื่องมาก่อน หรือมารอ
พี่อ๊อฟ เพราะยังไงพี่อ๊อฟก็มาทีหลัง
อ้าว แรง
เฮ้ยอีกอย่างหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งหลายประเด็นมากเลยอ่ะคืออย่างนี้นะหลายคนอ่ะแบบหลายคนมากๆเลยที่แบบเคยเห็นหลายคนที่แบบว่าคิดว่าการ kick out การออกเทปเนี่ยเหมือนกับแบบประสบความสำเร็จคือการประสบความสำเร็จเพราะว่าเราใฝ่ฝันรอมานาน
ตลอดชีวิต
ออกเทปแล้วจะประสบความสำเร็จจริงให้อย่าคิดอย่างนั้น มันไม่ใช่การประสบความสำเร็จนะมันเป็นแค่ประตูแรกนะเปรียบเสมือนกับเวลาเรา เหมือนตอนเข้ามหาลัย พอเรา
สมัยฉัน
พอเอ็นทราน
สมัยฉันเรียกเอ็นทรานสมัยเธอเรียกอะไรนะ
Admission
admission พอ admission เสร็จปุ๊บเราฉลองเฮเหมือนกับนี่เราแบบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตแล้วผิดพอเราเข้ามาเราถึงจะรู้ว่าพอเข้ามหาลัยปุ๊บ
4 ปีแล้วโหดกว่าอีก
พอเราเข้ามหาลัยปุ๊บใช่ป่ะเราจะรู้เลยว่า no นั่นไม่ใช่การนั่นไม่ใช่จุดสำเร็จ การ admission ผ่านไม่ใช่เรื่องสำเร็จแต่มันเป็นแค่แบบ ประตูอีกบานจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งพอเราเรียนจบมหาลัยปุ๊บจะจบหรือยัง จบปุ๊บฉลองใหญ่โตเหมือนประสบความสำเร็จอีกหนึ่งครั้ง จริงๆก็ไม่ใช่อีก
ก็เป็นเรื่องปกติเป็น
ใช่
วันธรรมดา
อันนี้เหมือนกันนะ
คือเหมือนว่าชีวิตคนเราอ่ะมันเริ่มต้นใหม่ได้อยู่เรื่อยๆไปถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องก้าวไปอีกจุดหนึ่ง
นั่นแหละเพราะฉะนั้นให้คิดเหมือนว่านี่คือการเหมือนเวลาน้องๆสอบ admission ได้อะ ถูกปะความดีใจมันต้องมีอยู่แล้วแต่นั่นไม่ใช่
ตาอุ๋งอิ๋ง
ใช่ไหมลูกคือภาพตาตอนโอ้เข้ามสวได้โอ้เข้าธรรมศาสตร์ได้อะไรเงี้ยอะล่ะความดีใจมันมีอยู่แล้ว
หยุดเลย
แต่หลังจากนั้นมันก็คือ
ไม่
ดำเนินต่อไป
โอ้ศิลปากรนะ
เออ
ศิลปากรเพชรบุรี
ศิลปากรได้
แต่ว่ามันไกลไปเรียนเพชรบุรีก็เลยมาต้องเลือกทำงานนี้ก็เลยไปธุรกิจบัณฑิต
เข้าใจได้
สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่พี่แปมพูดวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเรื่องนี้จริงๆผมพูดได้เลยสำคัญมาก
ใช่
อืม
และการลืมตัวจะมาตามทันที
แล้วเธอกังวลเธอกังวลมีความกังวลหรือว่าเธออย่างไรหรือเปล่า
อืม
ถามใคร
กันเหรอไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
เออ
ผมว่ากันถ้าถามกันผมว่ากันคงห่วงเรื่องเพลงว่าเพลงจะติดหูคนไหมเพลงคนจะชอบไหม
เออกังวลมากกังวลมาก
เรื่องนี้ต้องคิดทุกคนแหละเขาต้องมีความคาดหวังอะว่าศิลปินทุกคนก็อยากให้แบบว่าเพลงของตัวเองเป็นที่รู้จักเป็นที่ชื่นชอบ
ทุกคนเหรอ มีบ้างแต่ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น
ควรจะหนักนะครับ
อ้าวเหรอ
เราคิดอะไรไม่ได้นะเมื่อเขาเป็นคนช่วยเราอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ที่แบบว่าไม่ต้องไปคิดเผื่อคนดู
คิดไม่ได้อ่ะทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ผมคิดเหมือนเตชิน ว่าแต่ทุกคนจะพูดออกมาหรือเปล่าผมว่าศิลปินทุกคนอย่างแบงค์อะ แบงค์ก็คิด
คือทุกคนมันก็อยากได้เพลง
คือเขาก็คือคิดเลยแหละแต่ไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าแบบไปทุรนทุรายกับมันแต่ต้องนั่งคิดด้วยแหละว่า
อ่าใช่ อืมจะเป็นยังไงนะ
คาดหวังว่าเพลงของเราเนี่ยจะเป็นยังไงจะได้รับการตอบรับดีไหมอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ อย่างเวลาฟังเพลงตัวเองอ่ะกันก็จะพยายามไม่เข้าข้างตัวเองจะลองฟังเป็นคนอื่นอุ้ยเพลงนี้ใครอะไรจะลองเป็นอย่างนี้เอาแล้วลองเป็นมุมมองของคนข้างนอกดูว่า
อืมอืม
จะชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยลองเป็นอย่างนั้น
อ่าซึ่งถูกใช่คือเราบอกว่าธรรมดามันคิดอยู่แล้วล่ะ ใครใครก็คงต้องอยากรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเพลงเราออกไปคนจะชอบฟัง
ถูก
คนจะฟังเยอะจะเป็นที่รู้จักเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นคือการ คิดถึงผล
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าต้องย้อนมาที่เหตุคือเราไม่ได้เป็นคนอยู่ใน process ของการสร้างงานเพลงแต่ว่าพวก เธอในฐานะศิลปินน่ะอยู่ไงเพราะฉะนั้นตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มที่พี่แบมคุยมาตั้งแต่ต้นคุยกับโปรดิวเซอร์ยังไงอะไรยังไงนั่นแหละมันคือการทำงานทุกอย่างเพื่อให้ผลตอนท้ายอ่ะมันออกมาดีแล้วมันได้อย่างที่เรา
อืม
อยากได้เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เราอยู่ในขั้นตอนการผลิตทั้งหลายเนี้ย เราก็ต้องแบบเต็มที่กับมันอ่ะเฮ้ยพี่อยากได้เพลงอะไรยังไงพี่เขาคุยแบบนี้จะใช่เราไหมไม่ใช่โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ต้อง ทำงานสองทางอ่ะไปด้วยไงเพราะว่าถ้าเราแค่แบบทำไปอย่างนั้นแล้วก็มันคาดหวังปลายทางว่า
เออ
มันก็ไม่ช่วยอะไรแล้ว
อยากให้เพลงดังมันไม่ช่วยอะไรไงมันไม่เกิดอะไรไง
ครับ ก็ไอ้คาดหวังให้เพลงดังหนึ่งอย่างสิ่งที่แบงค์แบบคาดหวังด้วยหนึ่งอย่างคือไม่ได้คาดหวังแต่คิดว่าเตรียมตัวดีกว่าเตรียมทั้งตัวเตรียมทั้งใจยอมรับเลยก็คือ คือถ้ามันดังอ่ะดีอยู่แล้ว ถ้าทุกคนตอบรับดีดี แต่ณตอนเนี้ยที่เพราะมันใกล้เข้ามาแล้วเลยเราเลยต้องแบบ
ต้องยิ่งคิดมาก
ต้องเตือนตัว
อืม
ขึ้นเรื่อย
เองว่าถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ถ้าไม่เป็นเราจะเตรียมตัวยังไง เราจะอยู่กับมันยังไง เราจะรับสิ่งที่เราไม่ประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า
อะไรฮะ
บางที
มันร้องใช่ไหมลูก
ก็พยายามบอกตัวเองอยู่เหมือนกัน
เอาบอกว่า
ขนาดเรา
ที่เราได้ร้องเพลงได้มีเพลงของตัวเองมันต้องทำให้รู้สึกว่าเราเต็มร้อยแล้วถ้าเพลงมันดังถ้าคนอิน
เออ อ่ะมันเป็นกำไร
มันก็จะเป็น150
ใช
เป็น 200
่
ขนาดตอนน้องมันมีเพลงเป็นของตัวเองเรายังลุ้นเลย
เป็น มันก็จะ ไปมากขึ้นไปกว่านั้น
เออ
นี่ขนาดไม่ใช่เพลงของมันเองนะ น้องออกซิงเกิลแรกมา เรานั่งหน้าจอทีวีอะทีม teaser มันนั่งดู
เออ
เรายังลุ้นเลยนี่ว่าคือเพลงของเรามันก็ต้องแบบก็ต้องมีบ้างนิดนึงอะไรเงี้ย
นะ ใช่แหละมีความสุขกับณปัจจุบันแบบมีความสุขกับตอนณปัจจุบันนานาวอ่ะ
เรายังช่วยลุ้นเลย
เออใช่เหมือนตอ
ปัจจุบัน
ณ
นเนี้ยประกวด Star Talent นะจำได้เลยที่พี่ชอตพูดอ่ะพี่ชอตพูดว่า
ปัจจุบันนาว
อย่ารอที่จะมีความสุขกับตอนปลายทาง
ใช่
แต่ให้มีความสุขกับทุกวันที่ทำกับ่ทุกเวลาที่ทำอยู่แล้ว
ใช
มันที่เหลือมันจะเป็นกำไร
อืม
กดไลค์
ชีวิตเรามันจะเป็นกำไร
ชอบ
นะจริงๆอันนี้คือ
เฮ้ย คำพูดนายพี่แบบจำได้ตลอด
เออ
พี่ชอตสอนเยอะอะถ้าแบบเรามีโอกาสได้คุยกับพี่ๆผู้ใหญ่พี่ถาอะไรเงี้ยเขาจะสอนเราได้เยอะแล้วเก็บพวก
กดไลค์
ใช่
นั้นเอามาใช้อะไรเงี้ย
ใช่
จริงว่ะ
เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ยังเห็นพวกเขาวันนี้ยังไม่จุใจนะครับ สามารถติดตามพวกเขานะครับ เพิ่มเติมได้ที่ครับ www.tempo-po.com ครับ หรือว่าสำหรับใครที่เล่น Twitter หรือว่า Facebook นะครับ เข้าไป search นะครับคำว่า เท็มโป-โป้world นะครับ ผมรับรองเจอพวกเราแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณโยเกิร์ตดัชชี่เกิดหน้าใสเกิดแข็งแรงสูงโยเกิร์ตดัชชี่ดีมีประโยชน์อย่าบอกนะว่าไม่ได้กินครับ สวัสดีครับ